การให้อภัยไม่ได้หมายความว่า เรายอมให้สิ่งไม่ถูกต้องเกิดขึ้นซ้ำอีก แต่คือการเลือกที่จะไม่แบกความเจ็บปวดไว้ในใจคนเราทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาด และก็ล้วนเคยถูกทำร้ายในบางรูปแบบ หากเรายึดติดกับความโกรธ มันก็จะกัดกินหัวใจเราไปทีละน้อย เหมือนน้ำกรดที่ค่อยๆละลายความสุขในชีวิต เมื่อเราตัดสินใจให้อภัย เราไม่ได้ทำเพื่อคนที่ทำให้เราเจ็บ แต่เราทำเพื่อตัวเอง เพราะทุกครั้งที่เราปล่อยวางความแค้น ใจเราก็จะมีพื้นที่ว่างเพิ่มขึ้นสำหรับความสงบ ความเข้าใจ และความรักนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของความสุขที่แท้จริง การให้อภัยยังเป็นการฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็งและมั่นคงคนที่ให้อภัยได้ ไม่ใช่คนที่อ่อนแอ แต่คือผู้ที่มีความกล้าหาญพอที่จะก้าวข้ามความรู้สึกด้านลบในใจตนเอง เพราะในบางครั้ง ความเจ็บปวดนั้นลึกมากจนเหมือนรอยแผลที่ไม่มีวันจาง แต่การให้อภัยคือการตัดสินใจไม่ปล่อยให้แผลนั้นควบคุมชีวิตของเราอีกต่อไป การเลือกให้อภัยยังเป็นการเปิดประตูให้ความสัมพันธ์ได้รับโอกาสในการเยียวยาในโลกที่เต็มไปด้วยความเข้าใจผิด การสื่อสารที่ผิดพลาด และความรู้สึกที่บาดลึกก่อ การให้อภัยช่วยสร้างสะพานเชื่อมใจคนให้กลับมาใกล้กันได้อีกครั้งไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัว มิตรภาพ หรือแม้แต่คนแปลกหน้า การให้อภัยคือหนทางสู่ความสมานฉันท์และความกลมเกลียว นอกจากนี้ การให้อภัยยังสะท้อนถึงความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ทุกคนต่างเคยล้ม เคยพลาด และเคยทำให้ใครบางคนเสียใจหากเราคาดหวังจะได้รับการให้อภัยเมื่อเราทำผิด เราเองก็ควรมีใจ พร้อมจะให้อภัยผู้อื่นเช่นกันมันคือความเมตตาและกรุณาที่ทำให้สังคมน่าอยู่ยิ่งขึ้น บางครั้งการให้อภัยต้องใช้เวลามันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นทันที แต่เป็นกระบวนการที่ค่อยๆเติบโตภายในใจทุกครั้งที่เรายอมรับความรู้สึกของตัวเอง ให้พื้นที่กับความเจ็บปวด แล้วค่อยๆเปลี่ยนความคิดแค้นเป็นความเข้าใจ นั่นคือการเดินทางสู่การให้อภัยอย่างแท้จริง ในมุมหนึ่ง การให้อภัยยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรามีอิสรภาพจากอดีตความทรงจำอาจยังอยู่ แผลในใจก็อาจยังไม่หายดี แต่การเลือกให้อภัยคือการไม่ยอมให้อดีตนั้นมากำหนดอนาคตของเรามันคืออาการบอกตัวเองว่า ฉันจะไม่จมอยู่กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้อีกต่อไป เมื่อใจเราหลุดจากพันธนาการของความโกรธและความเสียใจ เราจะเริ่มเห็นทางเดินใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวัง ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ความขัดแย้ง และความแตกต่าง การให้อภัยอาจถูกมองว่าเป็นจุดอ่อนแต่แท้จริงแล้ว การให้อภัยคือพลังที่เปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้อย่างลึกซึ้งมันสามารถเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร เปลี่ยนความเย็นชาของความเกลียดชังให้กลายเป็นความอบอุ่นของความเข้าใจไม่ใช่แค่ระหว่างคนสองคน แต่อาจขยายออกไปสู่ครอบครัว ชุมชน และสังคมโดยรวม อีกด้านหนึ่ง การให้อภัยยังเชื่อมโยงกับการรักตัวเองเมื่อเราเลือกให้อภัย เรากำลังให้ของขวัญแก่หัวใจของตัวเองเราไม่ปล่อยให้ความโกรธ ความแค้น หรือความเศร้าบั่นทอนพลังชีวิตของเราใจที่ให้อภัยคือใจที่รักตัวเองพอจะไม่แบกของงอหนักที่ไม่จำเป็นคนที่รู้จักให้อภัย จึงมีแนวโน้มที่จะดูแลตัวเองได้ดีขึ้น มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และสามารถมอบความรักให้กับผู้อื่นได้โดยไม่ลังเล การให้อภัยแม้เป็นเรื่องของใจ แต่ก็สะท้อนออกมาผ่านพฤติกรรมบางครั้ง เราอาจไม่ต้องพูดคำว่า ให้อภัย ออกมา แต่แค่การที่เรายังคงยิ้มให้ รับฟัง หรือไม่พูดจาทำร้ายซ้ำ ก็เป็นการแสดงออกถึงการให้อภัยแล้ว มันไม่ใช่เรื่องของคำพูดเท่านั้น แต่คือพลังงานภายในที่สัมผัสได้ และส่งต่อได้โดยไม่ต้องอธิบาย การให้อภัยยังส่งผลต่อร่างกายและสุขภาพอย่างที่หลายคนอาจคาดไม่ถึงเมื่อจิตใจเราหนักแน่นด้วยความโกรธหรือความแค้น ร่างกายก็มักตอบสนองด้วยความตึงเครียด ความดันโลหิตสูง นอนไม่หลับ หรือปัญหาทางระบบย่อยอาหารนักวิทยาศาสตร์หลายแขนงพบว่าการให้อภัยช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดในร่างกาย ช่วยให้หัวใจทำงานเป็นปกติ และช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้นนั่นหมายความว่า การให้อภัยไม่เพียงแต่เยียวยาจิตใจ แต่ยังช่วยให้สุขภาพโดยรวมดีขึ้นอย่างแท้จริง ในด้านการเติบโตส่วนบุคคล การให้อภัยยังช่วยเปิดโอกาสให้เราเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ยากลำบากมันไม่ใช่แค่การผ่านพ้นเรื่องร้าย แต่คือการตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราจะเติบโตจากเรื่องนี้ได้อย่างไร คนที่ฝึกให้อภัยบ่อยครั้งจะเริ่มมองเห็นความผิดพลาดและความทุกข์เป็นบทเรียนมากกว่าภัยคุกคามพวกเขาเริ่มเข้าใจว่าทุกความเจ็บปวดมีสิ่งหนึ่งซ่อนอยู่เสมอ โอกาสที่จะรู้จักตัวเองลึกยิ่งขึ้น นอกจากนี้ การให้อภัยยังเป็นจุดเริ่มต้นของวุฒิภาวะทางอารมณ์ในสังคมที่เต็มไปด้วยอารมณ์รุนแรงและการตัดสินอย่างรวดเร็ว คนที่สามารถควบคุมตนเองไม่ให้ตอบโต้ด้วยความโกรธ แต่กลับเลือกที่จะให้อภัย ย่อมเป็นผู้ที่แสดงถึงความมั่นคงภายในอย่างแท้จริง เพราะพวกเขาไม่ปล่อยให้คำพูดหรือการกระทำของผู้อื่นมาชี้นำทิศทางจิตใจของตัวเองสิ่งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความใจดี แต่คือภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ที่แข็งแกร่ง เมื่อเรานำหลักของการให้อภัยมาใช้ในชีวิตประจำวัน เราจะเริ่มสังเกตเห็นว่าปัญหาหลายอย่างที่เคยดูใหญ่โต เริ่มเบาลงความเข้าใจในผู้คนรอบตัวจะลึกซึ้งขึ้น ความอดทนจะเพิ่มขึ้นโดยธรรมชาติ และเราจะพบว่าการให้อภัยไม่ใช่เพียงการตอบสนองต่อสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง แต่เป็นวิถีชีวิต เป็นแนวทางที่ทำให้เราดำเนินชีวิตอย่างสงบแม้ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย อีกมุมหนึ่งที่ควรกล่าวถึง คือการให้อภัยกับตัวเองหลายครั้ง ความทุกข์ที่เรารู้สึกไม่ได้เกิดจากการกระทำของใครอื่น แต่เกิดจากความผิดพลาดหรือการตัดสินใจที่เราย้อนกลับไปตำหนิตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าเราอาจเคยพูดคำที่ไม่ควรพูด ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ หรือเลือกเส้นทางที่เรารู้สึกเสียใจในภายหลังความรู้สึกผิดเหล่านั้นหากไม่ได้รับการเยียวยา อาจกลายเป็นกำแพงขวางกั้นเราจากความสุข การให้อภัยตัวเองจึงเป็นขั้นตอนสำคัญของการเยียวยาภายในมันต้องเริ่มจากการยอมรับว่า เราเป็นมนุษย์ธรรมดา มีสิทธิพลาด และสมควรได้รับโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ คนที่ไม่ให้อภัยตัวเองมักเป็นคนที่ไม่กล้าก้าวต่อ ติดอยู่กับอดีต และขาดศรัทธาในศักยภาพของตัวเองในทางตรงกันข้าม ผู้ที่ให้อภัยตัวเองได้คือคนที่กล้าจะเติบโต กล้าจะเปลี่ยนแปลง และกล้าจะรักตัวเองในแบบที่เป็นอยู่ การให้อภัยยังสามารถส่งผลในระดับที่ลึกซึ้งต่อจิตวิญญาณในหลายศาสนา การให้อภัยถือเป็นคุณธรรมขั้นสูง เป็นการยกระดับจิตใจให้พ้นจากความยึดติดในอัตตาผู้ที่สามารถให้อภัยได้ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนมักได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีใจบริสุทธิ์ และใกล้ชิดกับสภาวะแห่งความสงบภายใน ที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นปรัชญาแห่งการดำเนินชีวิตที่ช่วยให้ผู้คนก้าวพ้นจากวงจรของความเจ็บปวด ในด้านการสร้างแรงบันดาลใจ เรื่องราวของการให้อภัยมักกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เราเห็นตัวอย่างมากมายในโลกจริง ผู้ที่ให้อภัยฆาตกรที่พรากคนที่รัก ผู้ที่ให้อภัยอดีตผู้ทรยศ หรือแม้แต่ผู้ที่ยืนหยัดจะรักและเมตตาผู้อื่นแม้ในวันที่ตัวเองงอแทบไม่เหลือพลังเรื่องราวเหล่านี้เตือนใจเราว่า การให้อภัยไม่ใช่แค่การผ่านไป แต่คือการเลือกที่จะยืนหยัดในความดี ท่ามกลางความมืด การให้อภัยอาจเป็นกระบวนการที่เจ็บปวดในช่วงเริ่มต้น เพราะมันต้องการให้เรายอมรับความจริง เผชิญหน้ากับความรู้สึก และละทิ้งสิ่งที่เรายึดถือมาอย่างเหนียวแน่นแต่มันก็เป็นกระบวนการเดียวกันนี้เองที่ค่อยๆปลดปล่อยหัวใจให้เบา ให้เปิดรับความสุขรูปแบบใหม่ ที่ไม่เคยเข้าถึงมาก่อน และในวันหนึ่ง เมื่อเรามองย้อนกลับไป เราจะรู้สึกขอบคุณตัวเองที่เลือกให้อภัยในวันนั้น เมื่อมองลึกลงไปในแง่มุมของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ การให้อภัยยังเป็นหลักฐานของความไว้วางใจที่ยั่งยืนความสัมพันธ์ไม่ว่าจะใกล้ชิดเพียงใด ย่อมมีช่องว่าง ความเข้าใจผิด หรือช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างทำให้กันและกันเจ็บปวด หากปราศจากการให้อภัย ความสัมพันธ์นั้นก็จะค่อยยอเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาเพราะไม่มีใครสามารถเป็นคนที่ถูกตลอดเวลาได้การให้อภัยจึงเป็นเหมือนกาวใจ ที่ช่วยสมานรอยร้าวเล็กๆไม่ให้ลุกลามจนกลายเป็นช่องว่างที่ไม่มีวันถมเต็ม ในบริบทของครอบครัว การให้อภัยมีความหมายลึกซึ้งเป็นพิเศษความผูกพันที่แน่นแฟ้นอาจกลายเป็นบาดแผลได้ง่ายที่สุดเพราะความคาดหวังสูง ความห่วงใยที่มากเกินไป หรือคำพูดที่หลุดออกมาในอารมณ์ร้อนในสถานการณ์เช่นนี้การให้อภัยไม่เพียงช่วยเยียวยาความรู้สึกแต่ยังเป็นบทเรียนที่ปลูกฝังคุณค่าให้คนในครอบครัวเรียนรู้ที่จะฟังเข้าใจและรักกันอย่างไม่เงื่อนไขบ้านที่เต็มไปด้วยการให้อภัย คือบ้านที่เปิดพื้นที่ให้ทุกคนได้เติบโตอย่างเป็นตัวของตัวเอง ในแวดวงการทำงานและสังคม การให้อภัยยังเป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งองค์กรที่ไม่มีวัฒนธรรมของการให้อภัยมักเต็มไปด้วยความตึงเครียด ความกลัวการผิดพลาด และความไม่กล้าแสดงความเห็นผู้นำที่รู้จักให้อภัยลูกน้องเมื่อล้มเหลว มักสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการพัฒนาและนวัตกรรมเพราะการให้อภัยไม่ใช่การมองข้ามความรับผิดชอบแต่คือการเปิดโอกาสให้คนได้เรียนรู้ได้พัฒนาและได้เริ่มต้นใหม่ ยังมีศักดิ์ศรีวัฒนธรรมองค์กรที่มีความเมตตาและเข้าใจย่อมสร้างทีมงานที่แน่นแฟ้นและยั่งยืนกว่าองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยความ กลัว การให้อภัยยังมีบทบาท ในระดับสังคมและโลกประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติมีช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยสงคราม ความเกลียดชัง และการแบ่งแยกแต่ทุกครั้งที่โลกเกิดความเปลี่ยนแปลงเชิงบวกขึ้นมามักมีจุดเริ่มต้นจากการให้อภัย ระหว่างฝ่ายที่เคยเป็นศัตรูไม่ว่าจะเป็นการคืนดีกันของกลุ่มคนที่เคยสู้รบการเยียวยาบาดแผลจากการกดขี่หรือการสร้างความเข้าใจระหว่างเชื้อชาติศาสนา หรือวัฒนธรรมที่แตกต่างการให้อภัยจึงไม่ใช่เพียงเรื่องส่วนบุญบุแต่คือพลังสันติภาพที่สามารถเปลี่ยนโฉมหน้าของโลกใบนี้ได้ ในมิตินี้การให้อภัยไม่ใช่เพียงแค่การ ทำเพื่อตัวเองหรือ ทำเพื่อผู้อื่นเท่านั้นแต่ยังเป็นการสร้างมรดกทางใจที่ส่งต่อจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งลูกหลานจะเรียนรู้จากสิ่งที่เราเลือกทำ ไม่ใช่จากสิ่งที่เราสอนด้วยคำพูดและหากเราสามารถแสดงให้เห็นว่า เราให้อภัยได้ยืนหยัดในความเมตตาได้แม้ในวันที่โลกไม่อ่อนโยนพวกเขาก็จะได้แบบอย่างของความเข้มแข็งที่สง่างามที่สุด แม้การให้อภัยจะฟังดูเป็นเรื่องของหัวใจ แต่แท้จริงแล้วมันคือทักษะที่ฝึกฝนได้ เป็นพลังที่ก่อรูปจากการตัดสินใจเล็กๆ ในทุกวัน เราสามารถเริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กก่อน้อย เช่น การไม่เก็บคำพูดร้ายของใครมาใส่ใจ การเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคนจะคิดเหมือนเรา หรือการยอมรับว่าแต่ละคนมีเส้นทางชีวิตและบาดแผลของตัวเองเมื่อเราฝึกให้อภัยในเรื่องเล็ก ใจเราจะค่อยๆขยาย เข้มแข็งขึ้นจนสามารถเผชิญกับความเจ็บลึกได้อย่างสงบนิ่ง ในกระบวนการนี้สิ่งสำคัญคือ ความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง การให้อภัยไม่ใช่การกดทับความรู้สึก แต่คือการยอมรับว่าความเจ็บปวดนั้นมีอยู่จริง ก่อนจะค่อยๆ แปรเปลี่ยนมันเป็นความเข้าใจ และสุดได้คือการปล่อยวางบางเรื่องอาจใช้เวลาเป็นเดือน บางเรื่องอาจใช้ทั้งชีวิต แต่ทุกก้าวที่เราพยายามให้อภัยคือก้าวที่พาเราใกล้ความสุขแท้จริงยิ่งขึ้น การให้อภัยไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความกล้าหาญอย่างสูงสุด มันเป็นการเลือกที่จะไม่ปล่อยให้ความเจ็บปวด ในอดีตมากำหนดชีวิตของเราในปัจจุบันและอนาคตเป็นการปลดปล่อยตนเองจากโซ่ตรวนของความโกรธ ความเสียใจ และความผิดหวังการให้อภัย ช่วยเยียวยาหัวใจ สร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง และเป็นหลักฐานของความสุขที่ยั่งยืน เมื่อเราให้อภัยได้ทั้งผู้อื่น และตัวเอง ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่เพราะโลกภายนอกดีขึ้น แต่เพราะหัวใจของเราเบาสบายขึ้น และพร้อมจะรักอย่างเต็มที่อีกครั้ง